ไปไปล้มไป ไปล้มไป มาเดี๋ยวรถเหยียบ มาเร็ว มามามา มาลงมา โอ้ไอ้ข้าวมันอยู่นี่เอง เนี่ย ไอ้ข้าวมันอยู่นี่เอง นอนอะไรตรงนี้แล้วน้ำทั้งนั้น นอนอะไรน้ำทั้งนั้น ไอ้เก้งไปไหน ฮะไอ้เก้งไปไหน เดี๋ยวมันเห่าลั่นบ้านเนี่ย แล้วเอาตรงนี้เดี๋ยวรถมา เอานี้ เดี๋ยวรถมา ไอ้ด่างแกะเป็นใช่ไหม ด่างแกะเป็นใช่ไหม เอาลูกอ่ะ ข้าวเอาแม่เทฮะ อ้าวเอาไปไว้แล้วไม่ต้องมาเอาเลย เอ๊ฉลาดว่ะ ไปกินเลยไปกินเลยไปแม่แกะให้ไป ไปทำไมแย่งเขาสิไปสิไปกินข้างนอกรถมารถมา เอารถมา ลูกก็ไปกินข้างนอกสิ จะฉลาดนี่ว่าหน้าข้างนอกอ่ะเอาไปวางไว้ที่ไหนไปแม่แกะไปแม่แกะให้มา ไหนแม่แกะให้เร็ว มานี่มาเร็ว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  ฉลาดว่ะ เอาวางไว้ก่อน นะแม่แกะฮะ มานี่แม่แกะเร็ว เร็ว มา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  นี่แม่แกะ เร็ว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  มา มากินเลย แม่แกะไอ้ดำมาแย่งน้องทำไมน่ะ โอ้ไอ้ดำนี่ไม่ได้เรื่องว่ะ มากินลูกมามากินเร็วๆนี่มานี่ นี่ มาด่างมา ดู ตูดก้นน่ะไปนอนขี้ตมที่ไหนมาน่ะ ไปกินเลย เดี๋ยวไอ้พวกนั้นมาไม่ได้กินไอ้ดำเนี่ยมันทำไมต้องแย่งข้องน้องเนี่ย ไอ้ดำแย่งน้องทำไมเนี่ย แย่งน้องกินหมด ข้าวอิ่มยัง ข้าวอิ่มยัง อ้าว ไม่เอาทะเลเอาแม่แกะฮะ พอแล้วแย่งน้องกินหมด ให้น้องกินมั้งให้น้องกินมั้ง น้องไม่กินข้าวนะ พอแล้วโบเบ้ ไอ้พวกนั้นไปไหนกันหมดเนี่ย นี่ เลี้ยงน้องไม่ได้ แย่งกินหมด ไปนอนที่ดินนี้ได้มา มาหาแม่ดิ มานี่มา มา มาเร็วๆมาเร็ว มาดูสิไปนอนอะไรมาตูดเปื้อนเต็มเลย ไปนอนเปื้อนที่ไหนมา มา เร็ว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  นะ โอ้ยเห็บหมัด นี่มา นั่น นะ นั่งลงสิ แม่จับหมัดออกดิแล้วหมัดวิ่งเต็มเลยเนี่ย อืมเนี่ย เนี่ย นอนลงนอนลงแม่จับฮะ อือหือ กัดแดงหมดเลยงามค่ะ มาแม่จับให้มาแม่จับเห็บให้ จับเห็บออกให้มา มานี่ นี่นี่ นี่ นี่กัดเลย นะ เกานะ นอนขี้โคลนได้มาตูด เรียกขี้โคลน อิ่มป่ะ อิ่มไหม ไอ้เก้งไปไหนเนี่ย มันทำไมให้ไปไหนไอ้เก้ง เก้งมันให้ไปไหนวะ ไม่เห่าห้องห้องแบบทุกวันเห่าเรียกแขก ไม่เห่าเรียกมันมั้งอ่ะ ไม่เห่าเรียกไอ้เก้งมันมั้ง ไปแม่ไปแล้ว คนอื่นเขายังไม่ได้กินแม่ไปแล้ว ข้าวอิ่มไหม หืม ข้าว ดูสิ อืม เดี๋ยวดูข้าน้องที่มันเป็นไง นี่ แม่ดูข้าน้องนั่นเป็นอะไรแดงเลยเนี่ย มันกัดมันเนี่ย ไอ้ดำ นี่มันนี่มา เข้ามานี่มา เข้ามานอนลงแม่กาวดูสิ เออ มานี้แม่ดูก่อนเนี่ยเห็บกินซึมเลยเนี่ย แดงเลยเนี่ย มันกัดเลย ตัวมันกัดหนู แม่หนูไปไหน แม่ข้าวหนูไปไหน ใช่ลูกแม่ข้าวป่ะ มันใช่ลูกแม่ข้าวเปล่า มันใช่ลูกแม่ข้าวเปล่า ไหนที่ เยอะจริงๆมัด พอแล้วพอแล้ว อืม อืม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  แม่จะไปแล้วแม่ไปบ้านแล้วแม่ไปบ้านแล้วมืดแล้ว แม่ไปบ้านแล้ว ดูน้องนะฝากดูน้องด้วยนะเดี๋ยวรถชนมันนะ พาน้องบนถนนนะ แม่เอาเทให้ทุ่ง แม่เทข้าวให้ทุ่ง แล้วก็ ให้น้องกินมั้งแบ่งให้น้องกินมั้ง มันจะแย่งน้องกิน นกคุ้มวิ่งบนถนน อ่ะไม่วิ่งเดี๋ยวรถมารถเหยียบไอ้คุ้ม กินค่ะ กินดิ แม่ไปบ้านแล้ว กินค่ะ แล้วแม่ไปแล้ว รถเหยียบอ่ะนะ แดดก็ร้อน โอเค ไปกินข้าวปะ ต้องเอามะม่วงอะไรมาตีให้มาก ไปให้กันไอ้เก้ง เฝ้าก็ทำไร่ผักดูหรือเปล่า ไร่ผัก